Car sick plane sick boat sick อันนี้ plane sick พอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย เปิดหน้าต่างออกมาเราเจอนี่เลย โอ้มันเริ่มน่ากลัวแล้วเว้ย มันเริ่มน่ากลัวแล้ว นั่งก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว นี่นะหลุยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ เมืองปารีสแล้ว กรุงปารีส อันนี้คืออาการเมาเมารถไฟใช่ไหม <laughs> ทุกคนเมารถไฟกันหมดเลย เขามีแต่ car sick plane sick boat sick อันนี้ plane sick เมา อันนี้เราก็อยู่กันที่ ห้อง ห้าศูนย์เจ็ด Hôtel Splendide Étoile à Paris รีวิวห้องแทนห้องเล็กมาก แทบไม่ค่อยมีอะไรให้เลยนะฮะ ห้องนี้นะฮะ ขนาดนี่ ยี่สิบ ตาราง เมตรเท่านั้นเอง แต่พอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย เปิดหน้าต่างออกมาเราเจอนี่เลย มีตู้มีอะไรอยู่ตรงนี้ อ่ะไหนดูห้องน้ำหน่อยสิ โอลาล่า ห้องน้ำ มี อ่างอาบน้ำ ไม่มีที่ฉีดตูด อีกแล้ว สู้โมนาโกไม่ได้เลย สู้ Hotel de Paris ไม่ได้เลย ไม่มีที่ฉีดตูดก็จริง แต่ว่าปูไปแล้วก็มองประตูชัยไป เลิศ นี่นะหลุยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ซึ่งก็ดูคิว ยาวที่สุดในโลกเหมือนกัน
ถือผู้ชายไงถือของให้
เยอะมาก
สาวๆไง แล้วเราถือคนเดีย้วไง
โอ คิวเยอะมาก อลังการ บ่ไหวบ่ไหว ไม่ไหว เอาไหมแม่ ต่อคิวไหม นี่ของเด็กเป็นเด็กหนึ่งวัน ฝนตก แถมรถติดมากด้วยเนี่ย โอ้โห เดินทางจากโรงแรมมาเกือบสองชั่วโมง แต่ finally ในที่สุดเราก็มาถึง Disneyland à Paris โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นการมาดิสนีย์แลนด์ในวันธรรมดานะ ฝนตกด้วยนะ และคนเยอะมาก โอ้ย Tower of Terror เวอร์ชันปารีส นี่เราเริ่มเข้ามาในปราสาทผีสิงแล้วนะ นี่ เริ่มเห็นความเก่าแก่สยองขวัญโบราณ ดูดูดูเห็นไหมมีหยักไย่เต็มไปหมดเลย โอ้ โอ้มันเริ่มน่ากลัวแล้วเว้ย มันเริ่มน่ากลัวแล้ว เป็นช่วงซัมเมอร์ของคนที่นี่เขาเนาะ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่ง ก็ถือว่าเย็นๆสบายดีเพราะโรงเรียนเขาปิดไงเด็กเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เพิ่งเคยเจอ โอ้โห เต็มหมดทุกอัน ตอนนี้ park ปิดการขายตั๋วแล้วไม่ให้คนอื่นเข้าเพิ่มแล้ว แต่ละคิวอัน แปดสิบ นาทีทั้งนั้นเลย หนักๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที โอ้ รอบนี้เป็นรอบที่แบบว่ามาแล้วเล่นได้น้อยที่สุดเลยเนี่ย เล่นได้อันเดียวอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวกำลังย้ายไปอีกอันนึงตะกี้ไปในส่วนของ Disneyland Studio อันนี้จะเป็น park Disneyland ละ คนละโซนกัน บรรยากาศในอีก park หนึ่ง แต่อย่างว่าวันนี้อากาศดีด้วยเนาะ นี่ปราสาทสวยมาก เดินชมบรรยากาศกัน สงสัยน่าจะไม่ได้เล่นอะไรสักอย่าง ดูร้านอาหารก็คนเต็มไปหมดเลย ไปถ่ายรูปปราสาทก่อนนะ แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค จุดนี้คือมายังไงต้องมาแชะตรงนี้ Musée Musée National des Arts Asiatiques Guimet ยุคที่เอ่อ ฝรั่งเศส เข้าปกครองอินโดจีน ยุคล่านี้อาณานิคมก่อนจบสงครามโลกครั้งที่สองนั่นนี่เนี่ยฝรั่งเศสได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ของสะสมต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่นี่มิสเตอร์เมอร์ซิเออร์กีเน่ค่าเข้าเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะประมาณไม่เกินสิบสามเหรียญ
สิบสามเหรียญ
ใช่
โอเค อ่ะจัดไปเดี๋ยวพาชมกัน
ไปชมข้างในนะ
เริ่มชิ้นแรกที่อันนี้ โอ้ธรรมจักร
ของบ้านเรา นครราชสี
ของบ้านเราด้วยไหน
นคร
นครราชสีมา
โคราช
จะใส่กฎเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าอยู่บนนี้นี่ซึ่งตอนหลังมาเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธของวัดในบ้านเรา นี่อันนี้เลยอันแรกโหห้องจัดแสดงนี่คือ ยิ่งใหญ่อลังการนี่มีแต่ของ Southeast Asia ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนี่น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นของอาณาจักรขอม เนี่ยเราจะดูออกเลยว่าอันนี้คือพระของทรงของโบราณ เพราะว่าดูจากเสียงด้านบน แล้วก็ทรงหน้าและตาจะรู้ทันทีว่านี่คือ คือศิลปะยุคขอม เฮ้ยพี่นี่แบบโมเดลนครวัดนี่นา
ใช่อันนี้น่าจะเป็นนครธม
อ๋อนี่นครธม
ใช่
อ่าอังกอร์ธมใช่อันนี้นครธม โมนูมองคแมอาอังกอร์ธม
ตอนนี้คนที่บูรณะเป็นคนญี่ปุ่น
อันนี้ก็เป็นโซนของไตลองเดย์ละไทยแลนด์กับลาวอันนี้คือของที่มาจากบ้านเรานะ <laughs> มาจากบ้านเรานะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับกลายเป็น สมบัติชาติของฝรั่งเศสไปแล้ว อันนี้นี่พระวิษณุจากไตลองเดย์อันนี้ก็เป็นไตลองเดย์เหมือนเหมือนกันหมดเลย Éléments de déco architectural
ทองจริงนะจ๊ะ
ฮะนี่ทองจริงเหรอ
จริงจ้ะ
ทุบกระจกแล้วเอามาได้ไหม โอ้อยุธยาสุโขทัยอยุธยามีหมดเลย และอันนี้ล่ะ อันนี้คือ บุตดามาชอง อันนี้ศตวรรษที่สิบหก สุโขทัยเหมือนกัน โอ้ my god ประเทศไทยยังไม่มีเลยเนี่ยดูจากการสลักแล้วเนี่ยมันเป็นศิลปะยังสมัยใหม่อยู่นะพี่ถ้าสมัยอยุธยาจะเป็นอีกแบบหน้าพระก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โซนนี้ก็กลายมาเป็นของอินโดนีเซียแล้ว museum ที่นี่เนี่ยจะเป็นแต่ของอินโดจีนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย Southeast Asia ทั้งนั้นเลย ราคาตั๋วค่าเข้าก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า ยูโรนะ แต่ว่าคุ้มมากๆเลย แค่ได้เห็นธรรมจักรเก่าของเรานี่ก็คุ้มแล้วเนี่ย ก็ใครอยากเห็นอะไรที่เปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนแหวกแนวจากที่เห็นในลูฟ ไปลูฟเบื่อแล้วก็มาที่นี่ได้กีเน่ ก็อยู่ตรงใกล้ๆทอกาเดโลถูกไหม ทอกาเดโล ข้างหลังก็คือประตูชัยอาร์คเดอทริออง ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วขึ้นไป ดูถนนทั้ง สิบสอง แยกจากด้านบนของประตูชัยฝรั่งเศสกันนะฮะ ตั๋วราคา สิบสาม ยูโรนะครับ ก็คิดซะว่าดูถนน สิบสอง เส้นก็เส้นละ หนึ่ง ยูโร โอ้ my god วิธีขึ้นนะฮะ จริงๆแล้วมีสองทางนะฮะ คือขึ้นโดยลิฟต์นะฮะ แต่ว่าถ้าจะขึ้นโดยลิฟต์ก็คือคุณจะต้องเป็นพวกเอ่อ disable หรือเป็นผู้พิการ <laughs> ส่วนเราคนธรรมดานะครับ คนธรรมดาต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นนะฮะ โอ้ย มีเก้าอี้ให้นั่ง นั่งก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้มึนหัว เมาเลยอะไม่ได้จะขายของนะ แต่ไม่ไหว ไม่ไหว วลา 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 Oh my god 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 นี่คือภาพจากบน Arc de Triomphe ประตูชัยฝรั่งเศส นี่คือถนน นะครับหนึ่งในสิบสองแฉกแล้วก็มาเส้นนี้ โบสถ์ที่เราเห็นไกลๆตรงนู้นนู่นเลยนะบนภูเขาตรงนั้นเขาเรียกว่ามองมัดส่วนถนนเส้นนี้ก็คือถนนที่คุ้นเคยนะครับอันนี้คือ Champ Élysée ย่านช้อปปิ้ง สังเกตว่าถนนจะกว้างกว่าเส้นอื่นๆ นี้เราก็มาดูนี่ธงชาติฝรั่งเศสกันแบบใกล้ๆเอามาแขวนไว้อยู่ใต้ประตูชัยนะครับ นี่แล้วก็มีการจุดไฟ วางดอกไม้รำลึกถึงทหารที่เสียชีวิตนะครับในสมรภูมิต่างๆ นี่เราก็ มาอยู่ใกล้ๆหอ Eiffel กันแล้ว หามุมถ่ายรูปก่อน
แดดดี
นี่รูปครั้งที่แล้วแทบจะไม่มีรูปถ่ายเลย รอบนี้มีทั้งวิดีโอมีทั้งรูปถ่ายละ ถือเป็นความทรงจำทุกครั้งที่เอาวิดีโอออกมาถ่ายเนี่ยมันทำให้เราย้อนรำลึกได้ว่าเราได้มาทำอะไรบ้างเรามีไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วเมื่อเราย้อนกลับมาดูตลอดแต่ละครั้งเนี่ยเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน มันคือความทรงจำจริงๆ ในมุมนี้สวยนะ จริงๆเลยสวยมากเลย นี่ดูเป็นช่องลมเลยดูสิ ดูตรงช่องลมนี้สิ ผมตีหนาว วันนี้สิบสามองศา โอ้ย ตีซะผมตั้งหมดเลยเนี่ย จริงๆแล้วข้างใต้นี้มันก็ยังเป็นพีระมิดหัวกลับอีกนะ เหมือนเป็นสามเหลี่ยมขึ้นด้านบนแล้วก็ข้างล่างก็มีหัวกลับอยู่ด้านล่างเหมือนกันอีกตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ คริสลองคาเฟ่เดลาเป นี่คาเฟ่ เก่าแก่ดั้งเดิมของกรุงปารีส อันนี้เมนูที่ขายดีที่สุดของร้านนี้ของคาเฟ่เดลาเป ชื่อว่าโอเปร่า ส่วนอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่บิสกิต อันนี้เขาก็บอกว่าขายดีเป็นอันดับสอง พร้อมจะกินกันมานานแล้ว สำหรับใครที่จะเดินทางมาปารีสแล้วก็อยากได้วิวสวยๆแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ Hotel Splendide L'Etoile
ต้องห้องห้าศูนย์เจ็ดด้วยนะคะ แม่ request มาเอง เพราะงานนี้แม่เป็นคน reference มาเองนะคะ ว่าต้องเป็นโรงแรมนี้เท่านั้น แล้วก็ต้องห้องนี้เท่านั้น
ส่วนวิธีการจองห้องนี้นะ
นะคะ
ยากหน่อยเพราะว่ากรุ๊ปทัวร์ไม่สามารถจองได้ หรือว่าผ่าน Booking Agoda ไม่สามารถจองได้นะฮะ ต้องโทรตรงแล้วก็โอนตังก่อน ถึงจะได้ห้องวิวที่สวยที่สุด
และดีที่สุด
มุมที่สวยที่สุด เพื่อเห็นประตูชัยนี้
อิ่มมาก ดื่มด่ำกับวิวและบรรยากาศที่นี่มาก เพราะว่าเรามาเรามีอากาศดีมาก
แพงหน่อยแต่คุ้มครับห้องนี้
เรานอนกันไปเลยสี่คืนเต็มเต็ม